สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอส อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาสำรวจตลาดนิดนึงครับหลังตลาดพังไปนะเมื่อวานนี้นั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยนักเตะหนึ่งร้อยสิบนะครับก็ได้รับผลกระทบเล็กๆน้อยๆนะเผลอๆอาจจะไม่ได้รับผลกระทบด้วยซ้ำนะครับราคาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับนะครับมาติอุสคาฟูอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะซื้อเอาไปแลกนักเตะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดได้เหมือนเดิมนะครับนะครับราคาไม่ค่อยคือก็ลงอยู่แหละนะครับอย่างโดยเฉพาะเจอหลาดจากแปดสิบล้านนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือช่วงประมาณหกสิบกว่าล้านนะครับถึงเจ็ดสิบสามล้านประมาณนี้นี่ครับมีมีตอเลสนะครับที่ได้รับผลกระทบเยอะสุดนะก็อยู่ที่ประมาณสักไม่ถึงร้อยล้านแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าคนจะได้จับจองถูกนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ก็นะครับเก้าสิบล้านเนี่ยก็น่าจะกำลังดีนะครับเพิ่มแปดสิบล้านไหนน่าจะดีกว่านะเออก็รอราคาตอเลสลงมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของนักเตะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกันบ้างครับก็จะมีบางส่วนนะครับที่แบบฟ้าๆแดงๆนะครับโดยเฉพาะนักเตะที่แบบว่าคนนิยมใช้กันนะครับอย่างกาลินชาบาสเทนอะไรประมาณนี้ครับ ชวายชวายนี่ครับ อ่ะบุลลิตนะครับอ่าวิดิตอะไรประมาณนี้ครับก็ราคาก็ลงมาชัดเจนนะครับแต่ว่าก็มีผู้ที่ซ้อนมีผู้ที่ช้อนซื้อไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องการเอาไปใช้งานครับแล้วก็ราคาก็ถือว่าถูกอยู่นั่นเองครับมาดูหนึ่งร้อยสิบสองกันบ้างครับก็มีผลกระทบอยู่นะเออซานิตินี่ก็ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยน่าใช้นะ อยากจะได้เหมือนกันนะแต่ไม่มีตังค์นะตอนนี้ <laughs> ราคาที่ยังคงเส้นคงวาอยู่ครับก็โรนัลดินโญ่ครับที่ยัง ยังได้ราคาดีอยู่นะครับโรนัลโดเบคแฮมอะไรพวกนี้ก็ยังโอเคนะครับในสามตัวบนนั่นเองครับทีนี้มาดูในเรื่องของเจ็ดวันอันตรายนะครับคือเจ็ดวันต่อจากนี้ไปนะครับก็จะมีการพังเกิดขึ้นนะครับในนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อีกทีนั่นนั่นเองนะครับตามที่เคยบอกไปตาม อี พี ก่อนๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับแต้มตัวโทเค็นฮีโร่ของพี่นะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะโดยคนส่วนใหญ่น่าจะอยู่ที่ประมาณวันนี้นะครับน่าจะอยู่ช่วงประมาณสักสี่สิบแปดประมาณนี้ครับถ้าใครไม่ได้เปิดแพ็คนะครับก็จะไม่ได้บวกสามมาอีกนั่นเองครับซึ่งของพี่อยู่ที่ห้าสิบมันยังขาดตรงนี้อีกนิดนึงนะครับนะก็จะเป็นห้าสิบเอ็ดพูดง่ายๆนะครับซึ่งอีกเจ็ดวันนะครับเราได้โทเค็นนี้วันละแปดนะแปด เจ็ด ห้าสิบหกนะอีกห้าสิบหกนั่นเองครับประมาณ เจ็ดแปด วันประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งอีก เจ็ดแปด วันนะครับนักเตะที่น่าจะราคาลงนะครับก็น่าจะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของ Hero Prime นั่นเองครับตามเงื่อนไขที่เคยกล่าวไปนะครับนี่ครับตรงนักเตะซูเปอร์ฮีโร่ตรงหนึ่งร้อยสิบนะครับจะเอามาแลกตรงนี้นะครับนะซึ่งสามารถที่จะขายได้นะหนึ่งร้อยสิบของ Hero Prime เนี่ยมีแค่สองตัวนะครับมีโกวูนะครับแล้วก็ตัวอวาอวาลันอะไรประมาณนี้ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนักเตะสองคนนี้ราคาลงแน่นอนนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือการที่เราจะแลกมันจะต้องมีเหรียญโทเค็นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ ดังนั้นเนี่ยชุดแรกหนึ่งร้อยสิบได้มาก่อนแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนนักเตะสองคนนี้ราคาลงแน่นอนนะครับ ก็ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณสักสิบห้าล้านเนาะนักเตะซูเปอร์ฮีโร่พวกนี้ครับที่จะเอามาแลกนั่นเองครับนะ ก็ใช้อยู่ที่หนึ่งตัวนะ แล้วก็โทเค็นหนึ่งร้อยสิบนี่ครับในส่วนของนักลงทุนเพิ่มนะครับ ก็คงจะต้องเอามาแลกตรงนี้แหละครับ Hero Prime หรือ Icon Prime ตรงนี้แหละนะครับนะก็ใช้นักเตะ Hero Prime ตัวเมื่อกี้ครับไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นโกวูนะครับหรือว่าโอลิวันอะไรประมาณนี้ครับเอามาแลกตัวนี้สองตัวนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ตามนี้แหละครับก็จะมี choice ให้เลือกเยอะขึ้นนะแต่ว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หลายๆตัวก็อาจจะได้รับผลกระทบอีกรอบนึงนะครับมาเขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อีกระลอกหนึ่งนั่นเองนะครับนะอ่าสามคนที่จะได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยก็จะเป็นตูเล่นะครับโดโนแวนนะครับแล้วก็แอปเดบิยาอ่ะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็นี่ครับที่เหลือก็ตามนี้เลยครับไวเวิร์ดที่แบบว่าได้รับผลกระทบอยู่แล้วก็ได้รับผลกระทบไปอีกยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองครับนะก็เป็นแผนที่คำนวณไว้ของ อี เอ นี่ครับนะเออก็อีกเจ็ดวันอันตรายอีกรอบหนึ่งครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั่นเองครับนะในส่วนของการลงทุนนะก็ตามที่เห็นเห็นกันก็คงจะเป็นนักเตะฮีโร่เก่านะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับที่เอามาแลกตรง Hero Prime ตรงนี้ครับนะนักเตะที่น่าลงทุนก็คงจะเป็นนี่ครับซูเปอร์ฮีโร่ตรงนี้ครับเนี่ย เอาหนึ่งร้อยสิบนะใช้งบสิบห้าล้านประมาณนี้ครับบวกกับโทเค็นฮีโร่นะครับก็สามารถที่จะแปลงเปลี่ยนเป็นเงินตราอันนี้โกวูกี่บาทอ๋อหกสิบล้านอ่ะหกสิบล้านครับ อ่าตัวนี้น่าจะแพงสุดนะถ้าใครได้ตรงนี้มานะครับก็โชคดีหน่อยนะครับราคาดีราคาดีเป็นที่ต้องการของตลาดนี่ครับแต่ราคาตอนนั้นอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เก้าสิบล้านแน่นอนนะลงมาแน่นอนนะครับแต่จะกี่ล้านแค่นั้นเองนะครับแต่เชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับลงทุนตรงนี้ได้กำไรแน่นอนนะเพราะว่าตรงนี้ลงทุนแค่สิบห้าล้านเองครับถึงมันจะยี่สิบล้านยี่สิบห้าล้านอะไรพวกนี้ครับอย่างน้อยๆก็ยังได้กำไรอยู่นะแต่คงไม่ไม่ลงมาถึง ยี่สิบสามสิบ ล้านหรอกครับโดยเฉพาะตัว อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้ครับเป็นที่ต้องการในตลาดมากๆเลยนะครับส่วนที่ได้รับผลกระทบแน่นอนชัดๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นตัวตัวนี้ครับ Hero Prime นะหนึ่งร้อยสิบสองตัวนั่นแหละนะครับอืม เนี่ยสองตัวนี้นะครับแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบอ่าก๊อกสองก็น่าจะเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยายาตูเล่นะครับนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ด Icon Prime นะครับ อ่าที่ได้รับผลกระทบน้อยนะจะเป็นหนึ่งร้อยสิบอ่า Icon Prime นะพวกหนึ่งร้อยสิบพวกนี้ไม่มันไม่โดนผลกระทบเพราะว่าใช้นักเตะพวกนี้มันแลกได้แค่สองตัวนะ อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ ซี เอ็ม Gowu ประมาณนี้ครับ พวกนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบฮะ ถ้าจะได้ก็คงได้รับอันนี้ส่งในการขึ้นราคามากกว่านะเพราะเอาไปเอาไปเอาไปสามารถที่จะเอาไปคู่กันแล้วก็เอาไปแลกนักเตะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดได้ไงอาจจะได้รับผลกระทบเชิงบวกมากกว่านะครับหนึ่งร้อยสิบตัวนี้ครับในส่วนของหนึ่งร้อยสิบสองก็คงจะ อาจจะได้รับผลกระทบแต่ไม่เยอะมากนะครับนะคนที่แบบจะไปต่อยอดหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สามตัวเพื่อที่จะไปหนึ่งร้อยสิบสองก็มันดูแล้วมันไม่ค่อยน่าจะมีกำไรนะ ดูแล้วมันไม่ไม่ไม่น่าจะมีกำไรแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคงคงคงจะไปไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง แน่นอนนะ แต่ก็ไม่แน่หรอกถ้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อะไรถูกนะครับ ก็อาจจะมีคนที่แบบอยากมีนักลงทุนก็ได้เช่นกันนะครับ แต่คง ดูแล้วไม่น่าไม่น่าเสี่ยงที่จะไป หนึ่งร้อยสิบสอง นะ ประมาณนี้ครับ โอเคคร่าวๆเจอกันประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ